มาขอโอกาส 3 ข้อจริงๆนะครับ อ่านให้ขาด อ่านให้ขาด ตีให้แตก จับจุดให้ได้ เจอจุดดีๆครับ อยู่ให้นาน ใส่ใจอยู่ให้นาน ใช้ระยะเวลา อยู่ให้นาน จะจับจังหวะได้ แล้วลุยให้ถึง ถึงขอบเขตอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้มาก่อน มันคืออะไรครับ มันคือสิ่งที่คนทุกคนเนี่ยสามารถสัมผัสและรับรู้ได้ 3 ข้อนี้นะครับ อ่านให้ขาดตีให้แตก จับจุดให้ได้ จับจังหวะให้นานนะครับ แล้วก็ทำให้ถึงอะไรบางอย่าง ขอบเขตที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สัมผัสมาก่อน ไม่เคยรู้มาก่อน ข้อแรกนะครับ ขอ 3 ข้อเนาะ ข้อแรกก็คือ หัวดี อ่านอะไรก็ออก คำนี้นะครับ นึกภาพครับ ตื่นเช้ามาทุกเช้าเนี่ย ลองรู้สึกดีกับตัวเราเอง รักตัวเอง แน่นอนรักครอบครัวชุมชนสังคมก็ลองดูครับ เพราะว่าอะไรครับ ความรักที่เรารักบ่อยๆเนี่ย มันจะมีพลัง การที่ใส่ใจตัวเราเองนะครับ ความรักรู้สึกดีกับตนเอง การที่ออกกำลังกายใส่ใจทำให้ตนเองสดชื่นแจ่มใสเป็นทุนไว้ก่อน อ่านให้ขาดตีให้แตก จับจุดให้ได้ อยู่การที่รักรู้สึกดีทำดีกับตนเองให้นาน ให้ตนเองสดชื่นแจ่มใส อีกฝั่งหนึ่งครับมันเป็นภาพช็อตสั้นๆ ท่านลองนึกภาพตามนะ มีอาจารย์เนี่ยถือแก้วน้ำเข้ามาในห้องเรียน ถือถามนักเรียนว่าแก้วน้ำนี้หนักเท่าไหร่ นักเรียนก็ทาย อาจารย์ก็บอกอาจารย์ไม่รู้หรอก ต้องชั่งดู แต่นักเรียนลองนึกดูซิว่าถ้าครูถือแก้วน้ำนี้เนี่ย 2-3 นาทีจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนก็ตอบมันก็ไม่มีอะไรเนี่ย แล้วครูบอกว่าถ้าครูถือสัก 5 ชั่วโมงล่ะ สักวันหนึ่งล่ะ สัก 2 วัน 3 วันล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนก็ตอบว่าเริ่มเมื่อย เริ่มไม่ไหวแล้วคงปวดมือน่าดู ถ้าถืออยู่อย่างนั้น ทุกท่านครับ บางอย่างเนี่ยอยู่ที่จิตเราจิตเป็นใหญ่ เราไปใส่ใจโฟกัสอะไร ถ้าเราโฟกัสสิ่งที่มันทำให้เราเครียด เรื่องราวลบๆ อารมณ์ความรู้สึกที่มันไม่ดี เรื่องราวไม่ดี มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่การที่เรามาโฟกัสในสิ่งดีๆทุกเช้า แล้วก็ให้ลุกลามไปในด้านต่างๆ การที่สัมผัสหัวดี อ่านอะไรก็ออก ความสดชื่นแจ่มใส ข้อหนึ่งนี้นะครับ บอกคนที่เรารักทุกคน ลองอ่านออกด้วยตัวท่านเอง วิดีโอนี้เนี่ยโอ้837 ผมทำมาเยอะแล้ว อันนี้อยากให้ท่านสัมผัสด้วยตนเอง มันไม่ง่ายครับ อ่านให้ขาด ตีให้แตก จับจุดให้ได้ อยู่กับมันนานๆหน่อย กระทั่งถึง ถึงสภาพที่ เราวางสิ่งที่ไม่ดีได้คล่อง เราเกาะกลุ่มสิ่งที่ดีได้ง่าย สิ่งที่ดีเนี่ยมันอาจจะเป็น มุ่งมั่นตั้งใจ อาจจะเป็นผ่อนคลายสบายปล่อยวางโล่งได้หมดนะครับ ไป หาอาการทางจิตที่เหมาะสม กับตัวเลือกตรงหน้าของเราอ่ะ ทุกวิดีโอนะครับ ทุกข้อ สามารถที่จะหยุดวิดีโอไว้ได้ แต่ที่ขอคืออะไรครับ โปรดบอกต่อบอกข่าวครับ เพราะว่า วิดีโอเนื้อหาต่างๆวิดีโอต่างๆก่อนหน้านี้เนี่ย สามารถหยิบมาใช้เป็นประโยชน์ในการสร้างคุณสมบัติหัวดีอ่านอะไรก็ออกเนี่ย ไปถึงจุดที่มันใช้การได้จริงๆ แล้วก็ท่านจะได้สัมผัส สิ่งที่ ท่านไม่เคยเจอมาก่อนจากคำนี้แหละนะครับอยากให้ลองเล่นดูครับ นึกภาพนะครับเราไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างโอ้โห เรารู้สึก ไม่ฉลาดไม่คล่อง ลองหากิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำแล้วเนี่ย มันสดชื่นแจ่มใสมัน สมองมัน spark พลังกายพลังใจมันมานะครับอ่ะต่อไปครับ ข้อที่2ครับ คนเราครับ ช่วยกันดีดีกว่า คำนี้นะครับ ช่วยกัน work ช่วยกันทำให้ work ดีกว่าช่วยกันทำให้ดีดีกว่า คำนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นคำตอบที่ ของสังคมมนุษย์ก็ได้นะ ผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนนะครับ มาช่วยกันทำให้ดี ช่วยกันทำให้ work แต่คุณสมบัติที่เราหัวดีอ่านอะไรก็ออกแล้วเราเอาคำตอบดีๆเนี่ยมาคุยกัน คือคนที่ค่อยๆหลุด ออกจากสภาพที่มันไม่ดีด้านลบความเครียดนะครับ ความเครียดที่มันอยู่กับตัวเรานานๆเนี่ย กับความดีที่มันอยู่กับตัวเรานานๆเราเลือกละฝั่งยึดถือด้านไม่ดีไม่เอาละ มาอยู่ฝั่งดีๆดีกว่า คนเหล่านั้นครับมาช่วยกันให้ดี ดีกว่าไหม คำตอบของโลกที่แบบ แข่งขันกันแย่งชิงกันแบบไม่แฟร์นะ แบบชั้นเชิงแอบกักเชิงอันเนี้ยไม่ใช่การวิจารณ์ แต่เวลาที่เราเคยโฟกัสในสิ่งที่ดีรู้ว่าถ้าเราไปโฟกัสสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ดีบางทีเราจะแบบเคยชินกับมัน แต่การที่เรา เริ่มมาเคยชิน เห็นหน้ากันนะครับอ๋อนี่ไง บอกต่อวิดีโอมาแล้วนะครับ เราก็ ลองเติมเต็มมาแล้วเริ่มมีคำตอบอะไรดีๆมาคุยกัน แล้วช่วยกันให้ดีให้ work ดีกว่ามันคืออะไรครับ คนที่เคยไปออกกำลังกายดีๆจนมีความสุข คนที่เคยไปอ่านหนังสือดีๆ จนสนุกกับการอ่านหนังสือมัน work แต่ เราช่วยกันให้อ่านหนังสือได้ดี เราช่วยกันให้ ทำงานได้ดี เราช่วยกันให้ มีสมาธิได้ดี ช่วยกันให้ดีให้ work อยู่กับสิ่งที่ work ให้นานเนี่ย มันจะดีกว่าไหมอันนี้ท่านต้องตอบเองนะครับก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า ให้หยุดวิดีโอแล้วย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆเอามาเติมเต็ม การที่จะทำให้ดีได้ ทั้งแบบที่เป็นส่วนตัวและส่วนรวมคือเป็นหมู่คณะเป็นพวกพ้องของท่านด้วยตนเอง ขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ บอกต่อวิดีโอให้หน่อย ให้ญาติชาวไทยได้มาลองง่ายๆครับ หัวดีอะไรก็ออกให้มันถึง ลองดูให้ถึงขอบเขตที่เราไม่เคยสัมผัสรับรู้มาก่อน สภาพที่เรามาช่วยกันให้ดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นในวันแรกไม่เท่าไหร่ แต่ความเคยชิน คนที่แบบ ลดโฟกัสด้านไม่ดีมาโฟกัสด้านดีจนหัวดีอ่านอะไรก็ออกเนี่ยมาเล่นกัน มาเล่นมาช่วยกันให้ดีให้มัน work อยู่กับสิ่งที่มัน work แปลว่าอะไรครับ ลองขยายความข้อนี้ด้วยตนเอง ต่อไปครับข้อที่3อาจจะขำนิดนึงนะครับแต่ก็อยากให้ทำจริงๆครับ ข้อที่3เนี่ยลองแบบสบายๆเลยนะครับ บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้สบายๆเลยไปเรื่อยเลยนะครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ แบบไม่ต้องคิดมากเลยนะ เหตุผลเพราะว่า จะมีคนที่ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้วเกิดสภาพแบบหนึ่ง สิ่งหนึ่งถ้าสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย จะช่วยโลกได้ถ้าสร้างขึ้นมาในประเทศไทยก็จะช่วยประเทศไทยได้ ท่านลองนึกว่ามันคืออะไรผมเฉลยง่ายๆนะครับทุกวันนี้เนี่ยโลกเนี่ย เขาพัฒนาด้านวิทยาการอย่างมากโอ้เทคโนโลยีเนี่ย โอ้ตามไม่ทันนะ เราจะทำยังไงดีครับบางครั้งนะครับ ใครที่เข้าถึงเทคโนโลยีชั้นเลิศเนี่ยก็ได้เปรียบทางเศรษฐกิจ ได้เปรียบทางสังคมได้เปรียบทางการศึกษาพัฒนาต่อได้อีก ได้เปรียบทางการทูตด้วย ได้เปรียบทางการทหารหรือความมั่นคงด้วยท่านเชื่อไหมเขาพัฒนาไปไกล ย้อนกลับมาถามสังคมของพวกเราเอง แล้วเราจะทำยังไงดี เอาแบบดีๆนะครับ ย้อนกลับมาถามพวกเราถ้าผมบอกว่าแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไปครับ มันจะมีภาพ ที่สังคมใหญ่สังคมใดก็แล้วแต่คนดีเก่งดีใจบุญเนี่ย จะเกิดภาพที่ เฟ้นหาผู้คนเป็นการจ้างงานปกติ จ้างงานคนกลุ่มแรกนะครับคือคนกลุ่มที่ เป็นหัวกะทิหัวกะทิคือใคร นึกภาพครับคนที่ค้นพบ แรงโน้มถ่วง เซอร์ไอแซคนิวตันเนาะ คนที่ค้นพบไฟฟ้า ไล่ไปเรื่อยนะครับจนถึงเทสลาเลยนะครับเบนจามินแฟรงคลินด้วยไหมนะครับคนที่ใช้ไอ้แท่งอำพันถูผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับคนที่ผมค้นพบคลื่น ทำวิทยุโทรทัศน์ได้ โอ้โห ทำสมาร์ทโฟนได้ ทำเครื่องบินได้ คนกลุ่มนี้มีจำนวนน้อย แต่ ถ้าเราเปิดโอกาสให้มีการจ้างงานให้เงินเดือนสูงมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับที่ดีจริงๆนะครับ กับคนกลุ่มนี้ ตั้งไว้เลยเป็นศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงเลยนะครับตั้งขึ้นมาเลย จากคนกลุ่มนี้ครับจ้างอีกกลุ่มหนึ่งมารับงานต่อมารับภูมิปัญญาเครื่องมือไปสานต่อ คนกลุ่มนี้นะครับให้เป็นคนที่หัวไวใจสู้หัวไวใจสู้รู้งานรู้หน้าที่คนกลุ่มนี้นะครับ ไปศึกษาไปปฏิบัติจนเกิดความเชี่ยวชาญ แล้วมีโครงการ มีเครื่องมือมีวิทยาการ มีโปรเจกต์ต่างๆนะครับส่งต่อ ให้กับ ญาติทั่วไทยที่เต็มใจยินดีมาจะพัฒนาด้านการเกษตรจะไปทำ smart home smart farm จะไปออกแบบแหล่งท่องเที่ยวที่ดีอยากได้อะไรนะครับ เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือวิทยาการทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะครับ หยอดโจทย์มาตรงนี้ ออกจากตรงนี้เสร็จปุ๊บมันอาจจะยังใช้การไม่ได้มันเป็นลักษณะของทางวิชาการมากเกินไป กลุ่มนี้เนี่ยเอามาทดลองให้เกิดจริง smart home smart farm รุ่นแรกนะครับ องค์ความรู้ทั้งหมดครับไปพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้น ไปพัฒนา สังคมการเมืองจิตวิทยาให้ดีขึ้น ไปพัฒนา ด้านการศึกษาการวิจัยพัฒนาเกิดองค์ความรู้ต่างๆปลูกคุณค่าติดอาวุธทางปัญญาให้กับคน นะครับ ไปพัฒนาด้าน ความมั่นคง ด้านการทูตนะครับทุกท่านครับนึกภาพครับ โอ้โหจังหวะที่สหรัฐไปบุกอันนี้ผมไม่ได้ชื่นชมนะครับแต่ความเหนือล้ำทางด้านการทหารทางด้านการทัพ ไปบุกจับผู้นำเวเนซุเอลาเนาะโอเคไหมครับแต่ เราจะไปซื้ออาวุธเขาก็ได้ แต่คนที่แบบระดับหัวกะทิของเราจริงๆแล้วมันมีวิธีการในการสร้างหัวกะทิด้วยนะครับ ซึ่งบอกไว้หมดแล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆแต่วิดีโอนี้เอาสั้นๆพอให้เห็นภาพนะครับคนเหล่านี้คิดค้นทั้งอาวุธ ทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เกี่ยวกับการทัพ นำระบบต่างๆเพื่ออะไรครับเพื่อให้ความได้เปรียบในการทัพการรบเนี่ย จากนั้นครับมีทีมนักรบพิเศษหัวใสหัวไวใจสู้รู้งานเนี่ยเป็นทหารที่หัวไวใจสู้รู้งานนะครับมาเชื่อมโยงระบบจากตรงนี้เนี่ยไปฝึกไปซักซ้อม จนชำนาญ จนรู้จากนั้นเนี่ยมีครูรบพิเศษ ไปสอน พี่น้องทหารอีกมากมายอย่างเป็นระบบอย่างถูกต้องอย่างมีจิตวิทยาที่ดีนะครับ ความมั่นคงเอาด้านการทหารเลยจะเป็นยังไงแต่ความมั่นคงเนี่ย ทุกอย่างนะครับ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยจะเสริมกัน นะครับพลังอำนาจของชาติทั้งหมดเนี่ย ใช้เสริมกันเลยนะครับนี่คือการยกตัวอย่างทั้งหมดเพื่ออะไรครับ ประเทศของเรานะครับพวกเรากันเองครับฝั่งไม่ดีเราก็ทำได้ แต่เราเลือกได้ครับเราเลือกมาโฟกัสมาจ่ายเวลาให้กับสิ่งที่ดีเพราะอะไรครับ คนที่ไปลองหัวดีอ่านอะไรก็ออกมาสักระยะหนึ่ง ไปถึงขอบเขตของตนเอง คนที่ลองมาร่วมด้วยช่วยกัน วันแรกไม่เท่าไหร่ครับ หัวดีอ่านอะไรก็ออกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะร่วมด้วยช่วยกันได้ง่าย ช่วยกันให้มัน work เคยชินกับการช่วยกันให้ work ลองแทรกเข้ามาครับแล้วจะรู้นะครับจากนั้นครับทั้งหมดเนี่ย มันมีเงื่อนไข ที่ทำให้คนเราไม่ลองอยู่ ผมของ่ายๆครับ ท่านจะย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆท่านจะคิดเองหรืออาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีมาออกแบบว่า สิ่งดีๆที่คนไปทำแล้วมันดีคืออะไรอาจจะไม่ใช่หัวดีอ่านอะไรก็ออกก็ได้หรืออาจจะขยายผลจากหัวดีอ่านอะไรก็ออกจากฉลาดร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย ก็ได้นะครับขยายผลจาก2อันนี้ก็ได้ ไปตอบโจทย์เองเลยนะครับแต่ ในบ้านเมืองเรานะครับผมจะไม่ใช้คำว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับแต่เราไม่ต้องให้ทุกคนเนี่ยต้องทำต้องหาจุดเปลี่ยนต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องนะครับ เราใช้การจ้างงานปกติ จ้างหัวกะทิ จ้างหัวไวใจสู้รู้งานแล้ว ทำให้มันง่าย ย่อยให้มันง่าย ไว้รองรับคนที่เต็มใจยินดีจะพัฒนาด้านต่างๆซึ่งคำตอบเนี่ยเรามาคุยกันได้นะครับผมชื่อดามธีระมานุชครับท่านจะกรุณาบอกข่าว การ สร้างอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะดีจริงๆมารองรับสังคมไทยได้หรือไม่ นะครับ ลองถามตัวเองดูนะครับ ข้อหนึ่งต้องไปลอง ถ้าไอหัวดีอ่านอะไรก็ออกเนี่ยไประยะหนึ่ง โอ้โห เวลาที่เรารู้สึกมันเมื่อยล้ามันคิด อะไรไม่ดีมากมายเนี่ยเป็นยังไงครับมันเมื่อยเนาะสภาพนั้นไม่ดีหรอก แต่สภาพที่มันดีขึ้นเนี่ยเราทำให้ดียิ่งขึ้นได้ต่อไปสภาพของคนที่มาร่วมด้วยช่วยกันแปลว่าอะไรครับ เราสามารถร่วมด้วยช่วยกันเพื่อสร้างสภาพสร้างงานสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนเราเนี่ย หัวดีอ่านอะไรก็ออกก็ได้ นะครับเนี่ยไปถึงตรงนั้นแต่ง่ายกว่านั้นคืออะไรครับ ง่ายกว่านั้นคืออะไรครับลองตอบดูครับ ไม่ต้องทำทั้งสองข้อเลยก็ได้แค่บอกต่อวิดีโอนี้ไปครับเพราะว่า เราเสียภาษี มันมีการจ้างงาน เพื่อพึ่งพา หัวกะทิ แต่หัวกะทิท่านอาจจะแบบเลิศล้ำเกินไป เอามาฝึกเอามาใช้ให้เกิดเป็นสิ่งที่คนทั่วๆไปทำได้ สร้างรายได้ได้ สร้างความมั่นคงได้ เป็นนักการทูตที่ดีได้ เป็นการศึกษาการวิจัยพัฒนาต่อเนื่องที่ดีได้ เศรษฐกิจก็ดี มีเขาเรียกว่าฉลาด สร้างหรือหาตลาดล่วงหน้า ไว้รองรับพวกเราชาวไทย การผลิตการสร้างสรรค์ทั้งปวงของประเทศไทยได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเลยครับ ขอพึ่งพากันครับ แล้วการพึ่งพาช็อตแรกเลยครับ พึ่งพา การบอกข่าวนี้ไปของพวกเราทุกคน เป็นไปได้ไหมครับ ขอกันสักตั้งหนึ่งนะครับ บอกไปคือลักษณะของการบอกเนาะ บอกวันเดียวเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าบอกบ่อยๆ 3 วันบอกที 4 วันบอกทีนะครับ เล่นๆบอกข่าวไปเรื่อยนะครับ นึกภาพที่พี่น้องชาวไทยทุกคน ได้รับข้อมูลข่าวสารนี้สัก 10 ล้านคนภายในเดือนนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ลองนึกภาพจริงๆจังๆดู ว่า มันอาจจะจุดประกายอะไรบางอย่างก็ได้เพราะอะไรครับ สภาพที่หัวดีอ่านอะไรก็ออก วันแรกมันไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ายืนหยัดที่จะ โฟกัสเกาะกลุ่มสิ่งที่ดีมีความสุข ลดการโฟกัสเกาะกลุ่มสิ่งที่ไม่ดี มันจะเคยตัวนะครับ สภาพที่อยู่ดีก็ แทนที่จะนั่งกันอยู่เฉยๆหาโอกาสมาสร้างบรรยากาศการร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยให้มัน work แล้วอยู่กับสิ่งที่มัน work ร่วมกันให้มันนานดีกว่า เราไม่ต้องไปกังวลนี่ เรา มีงบประมาณมหาศาล ลองมาส่วนหนึ่งมาสร้างหัวกะทิ หัวกะทิเสร็จ โปรเจกต์อะไรเนี่ยมันยังไม่เชื่อมโยง มันเชื่อมโยงไปนู่นไม่ได้ มีทีมงานมาทำให้มันเชื่อมโยง ซึ่งทั้งสองอันเนี่ย ห้ามใช้เด็กฝาก <laughs> พูดง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ ฝึกคนให้ผ่านก่อน เอาคนที่ผ่านจริงๆ ไม่ใช่อยู่ดีเติมคนให้ครบ เอา มันเหมือนกับ เราจะสร้างเก้าอี้เนี่ย จะเอาไม้อะไรมาทำเป็นขาเก้าอี้ไม่ได้ โอ้ไม้สองอันเนี่ย สองขาเนี่ย เป็นไม้ดีแข็งเลยมั่นคงเลย อีกส่วนอีกขาหนึ่งเป็นไม้ผุๆกลวงๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาอ่ะ อันนี้ไม่เอา ก็คือไปทำกับหน่วยงานอื่น แต่ไอหน่วยงานโปรเจกต์เนี้ยตึ้งตึ้งแล้วกระจายไปเนี่ย อย่าหาทำนะครับ เอาเนื้อเนี่ยไอ้สองก้อนเนี่ยเอาเนื้อเน้นหน่อยนะครับ ดีแน่นอนครับ จะพัฒนาอะไรให้เริ่มต้นที่การพัฒนาคนครับ เมื่อเราติดเครื่องไอ้ ตรงนี้ได้แล้วนะครับ ในประเทศไทยของเราเนี่ยติดเครื่องไอ้ หัวกะทิกับหัวไวใจสู้รู้งาน แล้วก็ สภาพการกระจายไปเนี่ยนะครับ มันมี3ตัวเนาะตึ้งตึ้งกับสภาพการกระจายการเชื่อมโยงเนี่ย คน2กลุ่มนี้นะครับ ตึ้งตึ้งเนี่ยกับสภาพที่เขาทำสภาพการกระจายไปเนี่ย ผมจะบอกให้นะครับ มันเป็นลักษณะของเขาเรียกอะไร ใจบุญใจสูงไอ้ความคดโกงความชั้นเชิงอะไรพวกนี้มันจะไม่มี เพราะว่า หัวดีอะไรก็ออก ผมว่า เขาต้องแน่นมาแล้วแหละนะครับแล้วสภาพการร่วมด้วยช่วยกันพลังทีมเนี่ยพลังสร้างสรรค์ของกลุ่มมนุษย์เนี่ย เข้ามาแล้วนะครับส่วนคำพูดอื่นๆที่จะเอามาเติมเต็มข้อมูลต่างๆนะครับ อ่ะผมว่ามีคนที่เก่งกว่าผมแต่ผมก็ได้กล่าวไว้พอประมาณแล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆถ้าขอกันสักตั้งหนึ่งเนี่ย บอกต่อให้หน่อย ต่อแบบอันไม่ช่างใจละได้ไหมครับได้ไหมครับบ่อยๆตลอดครับผมฝันจริงนะฝันหวานว่า สัก ล้านคนภายในเดือนนี้ เนี่ย ยังเป็นต้นเดือนกุมภาอยู่เนี่ย เป็นของขวัญวันเกิดเนาะโอเคไหมครับสักตั้งหนึ่ง พี่น้องครับ พอจะรับได้ไหม ขอกันสักตั้งหนึ่งขอบคุณมากเลยนะครับสาธุสาธุ